สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 3 เดือน 7 ปี 68 นะครับผมกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4น้อยครับผม พบกันช่วงเช้าๆของวันพฤหัสนะครับผม วันทำงานของใครหลายๆคนนะครับผมเชฟหนุ่มก็ทำงานนะครับอยู่ในไร่ช่วงนี้ก็7โมงกว่าๆนะครับผมมาทำคลิปให้ พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ เดือนนี้เดือนใหม่แล้ว ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ รีบด่วนเลยนะครับผมเชฟหนุ่มจะเปิดให้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับผมย้ำว่าฟรีนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ตอนนี้จะมีกลุ่มไลน์อยู่เชฟหนุ่มจะตั้งขึ้นอีกกลุ่มนึงอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่ มีสายโทรเข้า อีกกลุ่มหนึ่งเชฟหนุ่มจะทำเป็นกลุ่มที่ มีเฉพาะ3ไอ ชุดเด็ด3ตัวไอชุดเด็ด3ชุด4ชุดประมาณนี้ครับผมเป็นอีกหนึ่งกลุ่มแล้วก็กลุ่มรวม กลุ่มที่มีอยู่ประจำนี้ก็1กลุ่มนะครับผมใครอยากเข้านะครับแอดไลน์เข้ามานะครับผม ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีรีบเข้าด่วนนะครับ เพราะว่า บางทีเชฟหนุ่มไม่ได้ลงคลิปเชฟหนุ่มก็จะลงให้ในกลุ่มไลน์นะครับมันเป็น มีแล้วก็มี พี่ๆท่านใดที่หาที่ลงทุนไม่ได้ก็ลองมาเข้าดูนะครับผม ครับผมไลน์เชฟหนุ่มก็ หาที่เสี่ยงไม่ได้เนาะ087นะครับผม966นะครับผม966 5605นะครับผม ฟรีนะครับไม่มีค่าเข้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับฟรี ใครอยากเข้าทักทายมาเลยครับด่วนๆเลยนะครับผมเชฟหนุ่มรับ ด่วนๆนะครับตอนนี้มีอยู่90ก็น่าจะไม่เกิน200พอครับผมใครที่อยากเข้าก็ทักทายเข้ามาได้ด่วนเลยนะครับ บอกว่าเข้ากลุ่มนะครับในกลุ่มก็จะมีน้องแอดมินคอยให้แนวทางคอยวางผลให้ขอผลได้นะครับผมในกลุ่มไลน์ ครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ 2เนาะส่วนลาวพัฒนาก็เข้า22นะครับเมื่อวาน22ก็เข้านะครับ แต่ไม่ได้เข้าตัวเด่นเนาะ สำหรับผลของวันที่2ของฮานอยครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่2 4 6 9วิ่งลูดที่6นะครับ เฉพาะกิจออก2 1 3กับ48ก็มา48นะครับผม ส่วนรอบพิเศษออก955กับ25 52ก็มาตัวกลับนะครับผม2552ส่วนเชฟหนุ่มบอกให้ติดเบิ้ลก็มาเบิ้ลที่55เนาะมาจริงเนาะติดเบิ้ลมาจริงเนาะ55ให้6699ออก55สำหรับรอบปกติออก644กับ87นี่ครับผมเบิ้ลมาจริงๆครับ44นะครับผม ติดเบิ้ลมา2รอบเลย ส่วนรอบ VIP ออก753กับ 20รอบนี้ไม่เข้าเข้าแต่เด่น2นะครับผม สำหรับ3ตัวก็เหมือนเดิมครับผิดแต้มเดียวเหมือนเดิมอันนี้ออก6 4 4อันนี้ให้9 4 6เข้า6กับ4เข้า6กับ4อันนี้ก็เข้า6กับ4อันนี้ก็เข้า4กับ6เห็นไหมมันจะผิดแค่ตัวเดียวทั้งนั้นเลย ชุด3ตัวเนาะ ครับตามต่อของวันที่3เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของเชฟหนุ่มเป็นสูตรคิดคำนวณนะครับผม ตามต่อเลยนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้ก็จะหมดอีกแล้วทั้ง สีน้ำเงินสีแดงเลย วันนี้วันที่3นะครับผม เดือน7นะครับผม ปี68นะครับใครอยากได้แนวทางอะไร ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะลงให้หลายๆแนวทางครับใครเอา ที่ FC อยากได้นะครับมีหมดนะครับนิเคอิมีทั้งหุ้นอะไรใครอยากได้ก็ลองทักทายกันเข้ามาเผื่อมีเวลาก็จะทำคลิปให้นะครับลองฟังดูเสียงก่อนว่าอยากได้อะไรเนาะ ฮานอยส่วนเรื่องให้ตัดตัวให้น้อยลงเชฟหนุ่มบอกว่าคงจะ <laughs> ทำให้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเชฟหนุ่มทำตามสูตรอย่างนี้เนาะ ก็มีคนชอบทั้งคนไม่ชอบก็มีก็แล้วแต่ใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม สังคมทุกวันนี้ก็ เศรษฐกิจก็แย่เนาะก็เอาตัวกันให้รอด ก็พอ เด่นนะครับผม ในกลุ่มย้ำเตือนทุกครั้งนะครับไม่คุยเรื่องการเมืองนะครับในกลุ่มนะครับผม วันนี้เด่นที่3นะครับผม5 7แล้วก็8นะครับผม วิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูด ที่3นะครับผม34นะครับผม35นะครับผม36นะครับ แล้วก็37นะครับผม56นะครับผม57 58แล้วก็59นะครับ76 78 79แล้วก็70นะครับผม ส่วน8นะครับผมก็จะเป็น 80 82 เอ้ย 80 82 81 แล้วก็ 83 นะครับผม ชุดเบิ้ลนะครับผม 33 55 77 แล้วก็ 88 นะครับผม ชุด 3 ตัว มันเฉียวแต้มเดียวแต้มเดียวเนาะ ก็จะเป็น 8 7 5 นะครับผม หรือไม่ก็ 5 7 8 ก็ได้แล้วแต่เราเนาะ 7 3 5 นะครับ เมื่อวานมันออก 7 5 3 เชฟหนุ่มลงให้ตามสูตรนะครับ เอาในนี้มาเลยนะครับผม แล้วก็ 7 8 3 3 5 1 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน 3 5 1 เลยครับ 3 5 1 ครับผมประมาณนี้ สำหรับ อยู่ในไร่ในป่ายุงก็เยอะ วิ่งลูดที่ 3 นะครับผม วันนี้เด่นที่ 3 กับ 5 นะครับ วิ่งลูดที่ 3 กับ 5 3 5 นะครับผม ชุดงบน้อยนะครับผม 5 7 นะครับผม 7 8 นะครับผม แล้วก็ 8 3 นะครับผม เมื่อวานไปออกเฉพาะกิจออกกาชาดเนาะ 8 7 5 นะครับผม แล้วก็ 7 3 5 นะครับผม คู่เบิ้ล 33 กับ 55 นะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเบิ้ลหรือเปล่า แต่เมื่อวานมั่นใจมาก ครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางของฮานอย ประจำวันที่ 3 ครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ใครอยากเข้ากลุ่มอีกครั้งครับ เข้ากลุ่มทักทายกันเข้ามาได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ